4 3 2
อะไร
เดี๋ยวกินเสร็จน่ะ เราเล่นไพ่กันนะ
คือชอบสีมากอะ
มาครบ
สีคือรู้เลยว่า GDH
จะเอาเงินลูกเงินหลานแล้ว
องค์ประกอบดีเวอร์
กินทั้งหมดปูเลย
รู้สึกถึงความอบอุ่น
มีปัญญาก็ลองดู
อบอุ่น
ก็มาดิ
เนี่ยคุณรู้เรื่องอะไรไหมนะ ไอเอ็มมันเป็นคนบอก
ก็มันเป็นร่างกายของอาม่าปะเรียกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของอาม่าที่อาม่าต้องรู้อะ มุ้ยเฮียอยากคุยเรื่อง
ตะวันสวยมาก
สบายๆที่มุ้ยท
ฉีดตรงแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าก่อนนะกง
อ้าว
อากงยกบ้านของอี
เอ้ยยังไม่ทันได้เปลี่ยนผ้าเลย
บ้านนั้นน่ะขายได้เป็น10 ล้าน
ได้เปลี่ยนที่อยู่ซะละ
ำเฮียอยากได้แบบมุ้ยบ้างต้องทำไงอะ
เฮียรู้ปะ ว่าสิ่งที่คนแก่เขาต้องการ แต่ไม่มีลูกหลานคนไหนให้ได้เลยคืออะไร เวลาเว้ยเฮีย
ใช่ ทำถึงทำถึง
นี่
นึกยังไงจะไปนอนบ้านอาม่า
สีสวยอะ
เอ็มซื้อก๋วยเตี๋ยวฝากก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าดังไงมา
จะไปเอา
มรดก
จะไปเอามรดก
กูไม่กินเนื้อ
พรุ่งนี้เอ็มไปช่วยขายโจ๊กนะมาไปกี่โมงอะ
ตี 5
มันเช้าจังอะ
นกที่ตื่นแต่เช้าอ่ะ หาหนอนกินได้ก่อน
หนอนที่ตื่นเช้าอ่ะ โดนนกแดกก่อนหนอนตื่นสายก็เลยรอ
หรือมีหลานมาดูแล
เราจะเป็นหนอนที่ยอมตื่นสาย
ใช่
อาเอ็ม มึงก็
ขายบิ๊กซีเหรอ
เหมือนกันใช่ไหม
เฮ้ยแต่สวยนะ
อะไรนะ
บิ๊กซี
ไม่ไอหรือก็หวังประโยชน์ผลประโยชน์เหมือนกันใช่ไหมอะไรเงี้ย
นี่ชอบ
ที่เราทำอยู่มันผิดไหมวะ
ชอบ
เฮีย เราไม่ได้มาทำให้เขาเสียใจนะเว้ย เรามาทำให้เขามีความสุข
มัดไม่แน่นอ่ะ
แน่นมากเดี๋ยวน้ำส้มมันอึดอัด
แก
บิวกินเลยอะ
อาม่าเหงาเนี่ยอยู่คนเดียวตั้งหลายปี
โอ้กูก็หายแล้วนะมึงก็ไม่ต้องมาดูแลกูแล้วล่ะ
กี่โมงเอง
พรุ่งนี้ม่าให้เอ็มเกาะกินไปก่อนมันม่าหายแล้วเอ็มค่อยไปแล้วกัน
มึงมาอยู่นี่ก็ดีเนาะ สนุกดี
สภาพเป็นฟ้าเล่นอะไร
ใจเสียแล้วนะ
ถึงรู้สึกว่าถึงบ้านความอบอุ่น
ว่างสิ
ขอบใจ มึงคนจีนภาษาอะไร ฟังไม่ออกสักค
คนจีนภาษาไทยไงคนจีนภาษาไทย
หลานมาก
แล้วไอ้คำตรงนอหนูกับมอม้าคือ สี่ภาษาจีน
แปลว่า
มันเขาบอกว่ามันโยงถึงคำว่าตายได้ด้วย
อ๋อ วิทำดีมากคือแบบ
โอ้ยอยากดูอ่ะ
แล้วปล่อยวันที่4เดือน4ด้วยนะ
อ่า
แล้วมีคำว่าสี่
คุณรู้
โอเคโอเค
recap recap
ตรงเดิมอีกแล้ว เอาแล้วเมื่อกี้ต่อไปไหน
มานะ3 2ไป
เดี๋ยวกินเสร็จอ่ะ เราเล่นไพ่กันนะ หามาครบกันแล้วเนี่ย
ไม่ทันไรจะเอาเงินลูกเงินหลานแล้วไปเปิดเซฟเลยกินทั้งหมดถุงเลย
มีปัญญาก็ลองดู
ก็มานี่
แรงบันดาลใจจากเรื่องจริงที่
รู้เรื่องมะเร็งนะ ไอเอ็มมันเป็นคนบอก
ก็มันเป็นร่างกายของอาม่าปะเอ็มว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของอาม่าที่อาม่าต้องรู้อะ
ทำไม
อาม่าเป็นมะเร็งไง แล้วทีนี้อ่ะแบบ ลูกหลานคนอื่นบอกว่าไม่อยากให้บอก กลัวอาม่าเครียด แต่เอ็มอ่ะบอกอาม่าแล้วเพราะเอ็มคิดว่าอาม่าควรรู้เพราะมันคือร่างกายของอาม่าเขา ซึ่งมันก็จริงนะ
บิลกิน
ใช่ใช่เอ็มคือบิลกินเป็นหลาน แต่ ชื่ออะไรนะผู้หญิงอะ ไม่รู้ว่าเป็นหลานของอันนี้หรือว่าแค่มาทำงานเฉยๆ ทำงานดูแลอะไรให้
คือคนรู้จักกัน
อ๋อเออเออเออประมาณนั้น ไปเลย
ฉีดตุงแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าก่อนนะ
กูยกบ้านของเฮียให้กับอามุยบ้านนั้นขายได้เป็น10 ล้าน
มุยได้มรดก
อยากได้แบบมุ้ยบ้าง
แต่นี่ไม่ได้
เฮียรู้ปะ ว่าสิ่งที่คนแก่เขาต้องการ แต่ไม่มีลูกหลานคนไหนให้ได้เลยคืออะไร เวลาเว้ยเฮีย
ทีนี้มันก็เลย
ก็เลย หวังผลประโยชน์
ยังไงจะไปนอนบ้านอาม่าพวกมึงมาทำไมบ่อยๆวะ
ใช่
คิดถึง เอ็มซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าดังไงมา
กูนับถือเจ้าแม่กวนอิม
เนี่ยอันนี้สื่อถึงว่าไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับอาม่าเลย
นี่มาช่วยขายโจ๊กนะมาไปกี่โมงอะ
ตี 5
มันเช้าจังอะ
นกที่ตื่นแต่เช้าอ่ะหาหนอนกินได้ก่อน
หนอนที่ตื่นเช้าอะ โดนนกแดกก่อนหนอนตื่นสายก็เลยรอ
หรือมีหลานมาดูแลเนี่ยนะน่าอิจฉามาก
ใช่
อาเอ็ม มึงก็หว่านพืชหวังผลเหมือนกันใช่ไหม
ถ้าโดนอย่างนี้มัน
มันเริ่มรู้สึกอะไรแล้วไง สวยนะ
ไม่มาทำให้เขาเสียใจนะเว้ย เรามาทำให้เขามีความสุข
มัดไม่แน่นอ่ะ
แน่นมากเดี๋ยวน้ำส้มมันอึดอัด
โอ้ยซีนนี้น่ารัก
ธรรมชาติ
ใส่แบบ
อยู่คนเดียวมาตั้งหลายปี
กูก็หายแล้วนะ มันก็ไม่ต้องมาดูแลกูแล้วล่ะ
ร้องไห้แน่เลยอะถ้าไปดู
ให้เอ็มก่อนกินไปก่อนอาม่าหายแล้วเอ็มค่อยไปแล้วกัน
มึงมาอยู่นี่ก็ดีเนาะ
ไว้ใจไม่ได้หรอกตัวอย่าง GDH อะ
ใจเสียงนะ
บอกทางให้เอ็มมาเนี่ย
ใจ มึงคนจีนภาษาอะไร ฟังไม่ออกสักค
พิมพ์ภาษาไทยไง
4 เมษา มันปูเรื่องมาเหมือนแบบต้องมีคนตายเนาะ
ยังไงก็มี
ก็มีแหละแต่ไม่รู้ว่าใครไง
เอาไว้
ไว้ใจไม่ได้
ไม่ใช่แน่
วันนี้เรา reaction แบบ ฉบับ
แต่ว่า
ทีมงานเวอร์
เท่าที่สังเกตคือเหมือนเขา
อ่า
keep โทนเขียวซะส่วนใหญ่เสื้อก็เขียว
ใช่
บ้านก็เขียว
ใช่
รู้สึกว่าโทนดี ตัวหนังสือ
สวัสดีครับผม
ชอบมาก
เนี่ยอันถ้ามองกลับด้านมันจะเป็นเลขสี่
ใช่
ภาษาจีน อีเออซันซื่อ
ฉายวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่4เดือน4ค่ะ ทำไมพระเอกไม่ชื่อสี่วะ
4 โมง
สี่ไหม
ไม่ได้
อาสี่อาสี่ไง
อาสีมานี่นะเดี๋ยวก็เป็นชายสี่หรอก
อย่าลืมพากันไปดูด้วยนะคะจูงมืออาม่าเข้าโรง
อาสี่ เอา ปูเข้าหมี่เกี๊ยวเลยงั้นอะ
จูงมืออาม่าเข้าโรงภาพยนตร์ไปพร้อมๆกัน
ตายแล้ว
แต่ไม่มีอาม่า ไม่ใช่ลูกหลานคนจีน
มีแต่อาซิม
ส้มหยุดฉันเป็นลูกหลานคนจีน
วันนี้เรา reaction ใน
นามโปรดักชั่น
หน้าที่ <laughs> ในหน้าที่มาก
ว่างก็เลย react ไง
ก็คือ
นอกสถานที่สุด
ใช่ มากเลย react ก็ข้างหลังนะคะเป็นละครเวทีค่ะ
นี่ละครเวทีนิเทศมหาสารคามนะครับ
ไปคัด